ครับในส่วนของท่าบริหารเข่าท่านี้นะครับเราจะใช้เหมือนเดิมเนาะเป็นที่รองนะครับ เป็นหมอนข้างก็ได้หรือว่าเป็น จริงๆแล้วใช้ขวดน้ำที่มันใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับก็สามารถที่จะเอาขานะครับรองใต้เข่าแบบนี้นะครับในในบริเวณส่วนข้อพับ ปลายเท้านะครับงอขึ้นนะครับ แล้วยกขาขึ้นนะครับใช้กล้ามเนื้อหน้าขานะครับให้ทำงานนะครับ ถ้าบางคนนะครับมีอาการเจ็บเข่าหรือไม่ไหวเนี่ยสามารถใช้มือมือประคองได้นะครับประคองให้ตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับค้างไว้ ทำแบบนี้ทั้งหมดสิบครั้งนะครับสามเซตนะ นี่นะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเสร็จข้างนี้แล้วเราก็เปลี่ยนข้างนะครับอีกข้างหนึ่ง นะครับในลักษณะเดียวกัน อย่าลืมนะครับข้อเท้าของเราตั้งขึ้นนะครับ แล้วยกขึ้น
ท่านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะระมัดระวังในการที่จะบาดเจ็บเข่า ผู้ที่มีปัญหาการเจ็บเข่า ไม่ทำให้เข่าตึงจนเกินไปนะครับ เมื่อรู้สึกว่าเข่า มีความตึงแล้วนะครับ ก็ค่อยๆปล่อยลง ไม่ทำกระชากนะครับ
ฝากติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับข้อเข่าได้ที่ช่องของเราด้วยครับถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
ปรึกษาใกล้ชิด ทราบโปรก่อนใคร แอดไลน์ ไมรอท หรือ เฟซบุ๊ก Mirottnanospray